สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 ลองพบกันค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูเจนะคะ คุณครูเจก็มีกิจกรรมดีๆ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูเจจะมาสอนนาฏศิลป์นะคะ แต่เป็นนาฏศิลป์แบบออนไลน์นะคะ เด็กๆสามารถดูคุณครูได้อยู่ที่บ้านนะคะ ดูผ่านโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ เราสามารถมาเรียนรู้วิชานาฏศิลป์พร้อมกับคุณครูเจได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนอะไร คุณครูจะยังไม่บอกนะคะ แต่คุณครูจะใช้เพลงนี้นะคะ และนักเรียนลองดูสิคะว่า นักเรียนคิดไปตามกับคุณครูเจไหมว่า เพลงที่คุณครูเจสอนนั้น คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะอ่ะมาลองมาฟังกันเลยนะคะ นาตายาศัพท์ นาตายาศัพท์ คืออะไร คืออะไร ใช้เรียกท่าลำ ใช้เรียกท่าลำ ลำให้งาม ตามแบบไทย นาตายาศัพท์ นาตายาศัพท์ คืออะไร คืออะไร ใช้เรียกท่าลำ ใช้เรียกท่าลำ ลำให้งาม ตามแบบไทย อ่านักเรียนลองคิดสิคะ มีคำว่าอะไรบ้าง เอ๊ะ ติ๊กตอก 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 ไหนใครคิดได้แล้ว ลองพูดพร้อมกันกับคุณครูเจนะคะ หนึ่ง สอง สาม อะไรนะคะ นาฏยศัพท์ อ่า ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนาฏยศัพท์ เอ๊ะ และนาฏยศัพท์นั้นคืออะไร ในเพลงตอนต้นที่คุณครูเจร้องไปนะคะ ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่านาฏยศัพท์นั้นคือท่านะคะที่ใช้เรียกแทนท่ารำนะคะ เพื่อให้เราและผู้ที่ชมการแสดงนั้นเข้าใจตรงกันนะคะ ว่าเรียกว่าอะไร ในวันนี้คุณครูเจจะมาสอนนาฏยศัพท์ส่วนมือนะคะ ซึ่งเป็นการทำง่ายๆ เด็กๆสามารถทำได้ตามคุณครูเจเลยนะคะอ่านาฏยศัพท์ส่วนมืออันแรกที่วันนี้คุณครูเจจะสอนนะคะ คือการตั้งวง เอ๊ะตั้งวงคืออะไรไหนเราลองมาทบทวนสิคะ เราเคยเห็นหรือเปล่า ตั้งวงคืออะไรอ่าถ้ายังไม่เข้าใจกันนะคะ คุณครูจะมาบอกให้ฟังนะคะว่าการตั้งวงนั้นทำอย่างไรนะคะอ่าเรามาดูการตั้งวงกันนะคะ การตั้งวงก็คือการนำนิ้วทั้งห้านิ้วนะคะ เรียงชิดติดกัน โดยการที่ชิดติดกันนั้น เราจะต้องใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยเรียงชิดติดกันแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำนิ้วโป้งนะคะ นิ้วเดียวยื่นออกมาข้างหน้าแบบนี้ แต่ยังไม่พอนะคะ นักเรียนจะต้องหักนิ้วหัวแม่มือเข้า ไปหาฝ่ามือของเรานั่นเองนะคะ เป็นในลักษณะแบบนี้นี่คือการตั้งวง จากนั้นให้นักเรียนหักข้อมือเข้าหาลำเข้าหาตัวเองนะคะ นี่คือการตั้งวงอ่านี่คือการตั้งวงนะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปช้าๆพร้อมกันนะคะอ่านักเรียนชูมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้น ให้นักเรียน นำนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วอะไรคะเนี่ย นิ้วนางและนิ้วก้อยเรียงชิดติดกันแบบนี้ จากนั้นนำนิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือนะคะ ยื่นออกมาจากนั้นหักนิ้วหัวแม่มือเข้าหาฝ่ามือของตัวเองนะคะ และก็หักข้อมือเข้าหาตัวเอง นี่คือการตั้งวงนะคะอ่าเด็กๆทำได้หรือยังคะ เราลองมาทำพร้อมกันนะคะ โดยคุณครูจะนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สามอ่าให้นักเรียนตั้งขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะอ่านี่คือการตั้งวงนะคะ เก่งมากค่ะ ทีนี้นะคะ การตั้งวงนะคะ ไม่ใช่ตั้งวงมีระดับ เขาก็จะมีระดับของเขาไปอีกเหมือนกันนะคะ การตั้งวงนั้นจะแบ่งออกเป็นสามระดับนะคะ ซึ่งมี ระดับดังนี้ ระดับที่หนึ่งคือระดับศีรษะนะคะ ซึ่งผู้หญิงผู้ชายจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาในการแสดงเนี่ย ผู้หญิงเขาจะเรียกว่าตัวนาง ผู้ชายเขาจะเรียกว่าตัวพระ ซึ่งตัวพระและตัวนางจะมีการตั้งวงที่ไม่เหมือนกัน ไหนใครเป็นผู้หญิงยกมือขึ้น อ่า ผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตัวนาง ไหนใครเป็นผู้ชายยกมือขึ้น เขาเรียกว่าอะไรคะ ตัวพระให้นักเรียนจำไว้ให้ดีๆนะคะ ตัวพระและตัวนางจะไม่เหมือนกัน อ่ะ ระดับแรกระดับศีรษะคุณครูเจขอยกตัวอย่างการทำของตัวพระก่อนนะคะ เรามาดูตัวพระคือผู้ชายนะคะ ตัวพระนั้นจะตั้งวงระดับศีรษะอยู่ที่ศีรษะเลย ง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนวัดแบบนี้ จากนั้นนะคะให้นักเรียนกางมือออกไปให้ได้ระดับวง ซึ่งวงนะคะ การตั้งวงเห็นจะเห็นได้ว่าวงบนจะมีการโค้ง วงบนเนี่ยเราจะโค้ง การตั้งวงเนี่ยนะคะ จะโค้งแบบนี้นี่คือการตั้งวง นะคะ การตั้งวงบนจะต้องโค้ง วงบนของตัวพระจะอยู่ที่ระดับศีรษะนะคะ อ่าเราก็วัดแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆออกมา นี่คือการตั้งวงบนนะคะ ต่อมา ตัวนางหรือผู้หญิงนะคะ วงบนนั้นจะอยู่ระดับหางคิ้ว ให้เราวัดจากหางคิ้วของตัวเองนะคะ จากนั้นค่อยๆออกมาให้วงโค้งๆเป็นลักษณะนี้ เขาเรียกว่าการตั้งวงบนของตัวนางนะคะอ่ะเราลองมาทบทวนนะคะ นี่นะคะคือวงบนตัวพระอยู่ระดับศีรษะ วงบนตัวนางอยู่ระดับอะไรนะคะ หางคิ้วถูกต้องเลยนะคะ ต่อมา วงบนเมื่อมีวงบนแล้วก็ต้องมีวงกลางนะคะ อันนี้คือระดับที่สองคือวงกลาง วงกลางนะคะ ตัวพระและตัวนางจะอยู่เท่ากันนะคะ ก็คือปลายนิ้วนั้นจะอยู่ที่ระดับไหล่ ให้นักเรียนวัดเลยนะคะ จากหัวไหล่นะคะ แล้วก็ออกมาให้ปลายนิ้วทั้งสองข้างนั้นอยู่ที่ระดับไหล่ นี่คือวง วงอะไรคะ วงกลาง อ่า เก่งมากนะคะ ต่อมาระดับที่สามคือวงล่าง อ่ะ วงล่างตัวพระตัวนางก็เหมือนกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวงล่างนะคะ จะตั้งวงให้อยู่ระดับนี่เลย หัวเข็มขัดเรานะคะ หรือระดับตรงสะดือของเรา นี่คือการตั้งวงล่างทั้งตัวพระและตัวนางนะคะ นี่คือการตั้งวงล่าง อ่ะ นักเรียนได้เรียนรู้แล้วนะคะ ว่าการตั้งวงนั้นมีกี่ระดับคะ อ่า สามระดับ อันระดับแรกคือ อ่า ระดับวงบนนะคะ ต่อมาคือวงกลาง และต่อมาคือวงล่าง อ่า นักเรียนจำได้หรือยังคะ เราลองมาฝึกพร้อมกันและก็นับด้วยนะคะ ตั้งท่าค้างไว้ อ่า ทีนี้นะคะ เรามาเริ่มวงบนก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ วงบน นับนะคะ นับในใจนะคะ หนึ่งถึงห้าพร้อมกัน อ่า เก่งมากค่ะ ต่อมาวงกลาง เรามานับพร้อมกันในใจนะคะ หนึ่งถึงห้าพร้อมกันค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาวงสุดท้ายคือ วงล่าง เรามานับพร้อมกันนะคะ หนึ่งถึงห้าในใจพร้อมกันค่ะ อ่า ปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งวงทั้งสามระดับแล้ว มีทั้งวงบน วงกลาง และวงล่างนะคะ เราลองมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเพลงมาให้นักเรียนลองทายกันว่า วงที่คุณครูเจจะตั้งนั้นเนี่ย หรือว่าสิ่งที่ครูเจกำลังแสดงท่าทางออกมาให้นักเรียนเห็นเนี่ย เขาเรียกว่า นาฏยศัพท์แบบใด อ่า ลองฟังกันเลยนะคะ นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ ทาอะไร ทาอะไร โอ้ไม่ได้ยินเลยนะคะ ขออีกรอบ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ ทาอะไร ทาอะไร โอ้แว่วๆมาแล้วแว่วๆมาแล้วนะคะ เกือบได้ยินแล้ว เราลองพูดให้ดังๆพร้อมกันพร้อมไปกับเพลงครูเลยนะคะหนึ่งสองสามนาตายาศัพท์นาตายาศัพท์ทาอะไรทาอะไรอ๋อตั้งวงไงอ๋อตั้งวงไงบนกลางล่างล่างกลางบน เอ๊ะได้ไหมคะเราลองร้องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะนาตายาศัพท์นาตายาศัพท์ทาอะไรทาอะไรอ๋อตั้งวงไงอ๋อตั้งวงไงบนกลางล่างล่างกลางบน ได้ไหมคะโอ้เก่งมากเลยนะคะนักเรียนสามารถนำเพลงที่คุณครูเจสอนร้องนะคะไปฝึกได้นะคะแล้วเวลาเปิดเทอมมาเราจะได้มาร้องไปพร้อมๆกันนะคะค่ะในวันนี้นะคะคุณครูเจนะคะก็ขอจบการสอนนาฏศิลป์ออนไลน์นะคะเพียงเท่านี้วันนี้นะคะนักเรียนได้รู้แล้วว่านาฏยศัพท์ที่เกี่ยวกับมือการตั้งวงนั้นทำอย่างไรนะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะอยู่ที่บ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ดูคลิปของคุณครูเจนะคะแล้วก็ฝึกการทำนาฏยศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบาย